เจาะข่าวร้อน ล้วงข่าวลึก
ค่ะคุณผู้ชมค่ะเข้ามาในช่วงสุดท้ายของรายการแล้วนะคะและในช่วงนี้ค่ะมาติดตามสถานการณ์หมอกควันที่เกิดขึ้นในภาคเหนือตอนบนโดยเฉพาะที่จังหวัดเชียงใหม่นะคะขณะนี้คุณภาพอากาศในจังหวัดเชียงใหม่นั้นก็เริ่มดีขึ้นค่ะทั้งนี้ก็เป็นผลมาจากกระแสลมนะคะที่พัดผ่านมาถึงตัวเชียงใหม่นั่นเองค่ะ
ค่ะแล้วก็ผลจากกระแสลมนะคะที่พัดผ่านตัวเมืองเชียงใหม่ค่ะก็ทำให้นะคะหมอกควันแล้วก็ฝุ่นละอองในอากาศนะคะที่ปกคลุมตัวเมืองเชียงใหม่จนทำให้เกินค่ามาตรฐานเริ่มจะจางลงเล็กน้อยแล้วค่ะหลังจากช่วงสุดสัปดาห์ที่ผ่านมานะคะค่ามลพิษในอากาศเหนือเมืองเชียงใหม่เพิ่มขึ้นมาสูงสุดของรอบปีเลยทีเดียวโดยวัดได้นะคะ180 ไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตรจากมาตรฐานนะคะกำหนดเอาไว้ว่าจะต้องไม่เกิน120 ไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตร
แต่อย่างไรก็ตามนะคะดัชนีคุณภาพอากาศที่ลดลงค่ะก็เป็นผลมาจากกระแสลมที่พัดผ่านเท่านั้นนะคะและจังหวัดเชียงใหม่ก็ยังมีความเสี่ยงสูงที่สัปดาห์นี้สภาพอากาศนั้นจะกลับมาเกินค่ามาตรฐานอีกครั้งหนึ่งค่ะ
ซึ่งทางนี้นะคะท่านผู้ชมคะทางการเชียงใหม่เองนะคะก็เตรียมที่จะประกาศเป็นเขตพื้นที่ภัยพิบัติค่ะแล้วก็มีการแจกจ่ายหน้ากากอนามัยนะคะให้กับประชาชนในพื้นที่รวมไปถึงนะคะตรวจจับรถควันดำและกำหนดเขตก่อสร้างที่สร้างมลพิษและนอกจากนี้นะคะก็ยังได้มีการขอความร่วมมือจากชาวจังหวัดเชียงใหม่ให้งดการเผาทุกชนิดอีกด้วย
ขณะที่ทางด้านของนายนฤทธิ์ ขำนุรักษ์ สส.พัทลุง พรรคประชาธิปัตย์ในฐานะประธานคณะกรรมาธิการการที่ดินทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมสภาผู้แทนราษฎรได้กล่าวถึงการป้องกันและแก้ไขปัญหาไฟป่าและหมอกควันในจังหวัดเชียงใหม่นะคะว่าคณะกรรมาธิการเห็นว่าปัจจุบันการเกิดปัญหาไฟป่าและหมอกควันยังมีอยู่โดยมีแนวโน้มจะทวีความรุนแรงในหลายจังหวัดมากขึ้นซึ่งส่วนใหญ่ก็เกิดขึ้นในพื้นที่เกษตรกรรมป่าอนุรักษ์และป่าสงวนแห่งชาติส่งผลกระทบต่อเศรษฐกิจสังคมการท่องเที่ยวและสุขภาพของประชาชนจึงมีความจำเป็นอย่างยิ่งที่จะต้องติดตามสถานการณ์อย่างต่อเนื่องและเตรียมพร้อมรับสถานการณ์ไฟป่าและหมอกควันโดยเฉพาะพื้นที่ภาคเหนือซึ่งเป็นพื้นที่ที่มีความเสี่ยงต่อการเกิดไฟป่าสูง
ค่ะซึ่งทางคณะกรรมาธิการนะคะก็ได้มีหนังสือไปถึงผู้ว่าราชการจังหวัดอีก17จังหวัดด้วยกันค่ะคือนอกเหนือจากจังหวัดเชียงรายก็มีเชียงใหม่นะคะน่านพะเยาแพร่แม่ฮ่องสอนลำปางลำพูนอุตรดิตถ์ตากพิษณุโลกสุโขทัยเพชรบูรณ์พิจิตรกำแพงเพชรนครสวรรค์และอุทัยธานีก็เพื่อขอให้มีแนวทางในการปฏิบัติดังต่อไปนี้ค่ะ
โดยข้อ1นะคะขอให้จังหวัดนั้นให้ความสำคัญกับปัญหาไฟป่าและหมอกควันโดยให้ถือว่าเป็นปัญหาสำคัญของจังหวัดหากยังไม่มีการจัดตั้งคณะกรรมการเพื่อแก้ไขปัญหาไฟป่าและหมอกควันก็จะให้มีการจัดตั้งและติดตามประเมินผลการปฏิบัติงานอย่างต่อเนื่องและใกล้ชิด
ข้อ2นะคะขอให้ยึดแนวพระราชสวนีเรื่องของป่าเปียกค่ะเพื่อเป็นแนวทางนะคะในการแก้ไขปัญหาไฟป่าแล้วก็หมอกควัน
3. ขอให้ผู้ว่าราชการจังหวัดกำชับไปยังองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นทุกพื้นที่ ห้ามไม่ให้มีการเผาขยะในพื้นที่โล่ง โดยเฉพาะในช่วงระยะเวลาที่เกิดวิกฤตปัญหาไฟป่าและหมอกควัน ให้ใช้วิธีการกลบฝังแทนค่ะ
และข้อ 4 นะคะก็ขอความร่วมมือนะคะให้สถาบันการศึกษาที่อยู่ในพื้นที่ของแต่ละจังหวัดได้ศึกษานะคะแล้วก็เผยแพร่งานวิจัยที่เกี่ยวข้องกับการป้องกันและแก้ไขปัญหาไฟป่ารวมไปถึงหมอกควันนะคะให้กว้างขวางมากยิ่งขึ้น
ข้อ 5 นะคะ ขอให้กองบังคับการตำรวจภูธรในแต่ละจังหวัดดำเนินคดีที่เกี่ยวข้องกับการเผาป่าของประชาชน และการเผาขยะขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นที่ได้กระทำผิดกฎหมายอย่างจริงจัง
และข้อ 6 ค่ะการจะทำแนวกันไฟนะคะก็ขอให้ผู้ราชการจังหวัดนั้นได้ติดตามการดำเนินงานและก็การปฏิบัติงานของหน่วยงานนะคะที่ได้รับงบประมาณโดยให้ทางคณะกรรมการระดับจังหวัดและก็ระดับท้องที่และท้องถิ่นนะคะได้เข้าไปเป็นกรรมการและตรวจสอบในแง่ของการปฏิบัติงานด้วย
ส่วนข้อ 7 ค่ะ ขอให้สำนักงานเกษตรจังหวัดทำความเข้าใจกับเกษตรกร ว่าการเผาพื้นที่การเกษตรไม่เป็นประโยชน์ต่อการทำการเกษตรค่ะ
และข้อ 8 นะคะก็ขอให้ทางสำนักงานประชาสัมพันธ์จังหวัดนะคะได้สื่อสารกับประชาชนเกี่ยวกับภัยของหมอกควันไฟป่าซึ่งเป็นปัญหาต่อการท่องเที่ยวการลงทุนและก็การคมนาคมทางอากาศค่ะ
ค่ะคุณผู้ชมคะและทั้งหมดทั้งมวลนี้นะคะก็คือประเด็นข่าวสารที่เกิดขึ้นค่ะและในช่วงนี้นะคะก็หมดเวลาลงแล้วของเจาะข่าวร้อนล้วงข่าวลึกค่ะเราสองคนพร้อมด้วยทีมงานลาคุณผู้ชมไปก่อนพบกันใหม่วันพรุ่งนี้สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
เจาะข่าวร้อน ล้วงข่าวลึก
เรียกสอบสวนดีเร็กชิโซรานักชกอังกฤษนะคะหลังจากที่ก่อเหตุชกต่อยกับเดวิดเฮย์ค่ะ เจ้าหน้าที่ของเยอรมนีนะคะเข้าจับกลุ่มตัวดีเร็กชิโซรานะคะซึ่งเป็นนักมวยชาวอังกฤษเชื้อสายซิมบับเวและเทรนเนอร์ส่วนตัวเพื่อสอบสวนในกรณีชกต่อยกับเดวิดเฮย์